จากที่จอดนาน1 อาทิตย์เต็มๆ วันนี้ จะได้กลับบ้าน ชาวช้างเราตื่นเต้นกันมากนะคะ เก็บของกันตั้งแต่ตี 4เนี่ยขึ้นรถ ตอนนี้รถติดลมนะคะ ชาวช้างน้ำใจงามนะคะ ก็มาช่วยกัน ดันนะคะ ดันรถ มารอดูปฏิบัติการดันรถของควานช้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เช้าๆเลย ตอนนี้ ตี 5:30นะคะ ยังไม่สว่างเลยนะคะ วันนี้เป็นวันแสดงวันสุดท้ายก่อนเสร็จงานช้างนะคะ ก็ ควานช้างที่พักอยู่ในค่ายวีรวัฒน์โยธินนะคะ ตอนนี้รถควานไม้ติดลม ตอนนี้รถควานไม้ติดลมนะคะ หลังจากที่จอดนาน1 อาทิตย์เต็มๆ วันนี้ จะได้กลับบ้าน ชาวช้างเราตื่นเต้นกันมากนะคะ เก็บของกันตั้งแต่ตี 4เนี่ยขึ้นรถ ตอนนี้รถติดลมนะคะ ชาวช้างน้ำใจงามนะคะ ก็มาช่วยกัน ดันนะคะ ดันรถ มารอดูปฏิบัติการดันรถของควานช้างว่าจะ ขึ้นไหมเอ้า รถใหญ่นะคะรถล้อ ขึ้นไหมน้อ คนเยอะมาก ใช้คนดันนับ10 กว่าคนนะคะ มีแต่ควานช้าง ช่วยเหลือกันนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ คิดดูว่าจะทำยังไงกันต่อนะคะ วันจะกลับนี่ตื่นเต้นกันมากเลย อยากกลับมากนะคะ หลังจากที่มาอยู่ที่นี่นานหลายวัน ดันหลังไม่ขึ้นทีนี้ก็จะดันหน้า ไปเนาะ เนี่ยรถติดลมนะคะที่ล้อหลัง ค่ะ ตอนนี้ควานช้าง เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านนะคะ นี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ สัมภาระเต็มรถเลย แต่วันนี้ยังไม่ได้กลับนะคะ จะกลับตอนประมาณช่วงบ่าย เพราะว่า ยังแสดงจริงอีกทีก็ประมาณ 9 โมงถึงเที่ยง ดูสัมภาระนะคะ ขึ้นเต็มรถเลย แม่บ้านควานช้างก็จะเก็บสัมภาระขึ้นรถแบบนี้นะคะ พ่อควานทั้งหลายก็จะเตรียมตัวใส่แหน่งช้าง เพื่อจะไปแสดงต่ออีกที บางท่านนะคะก็จะมีแสดงรอบเย็นด้วย มีแสดงยุทธหัตถี โอ้บรรยากาศเช้าๆนะคะ ช้างเชือกก็พาช้าง ไปอาบน้ำถูตัวก่อน โอ้บางท่านก็ เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมขึ้นรถไปแล้ว บีบแตรกัน ทั้งสนามเลยค่ะ เก็บของเก็บของนะคะ ดีใจจะได้กลับบ้าน เตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วนู่นเยอะๆนู่นนะคะ ตามกันไปเลย วันนี้เก็บภาพบรรยากาศตอน เช้าวันอาทิตย์ให้รับชมนะคะจาก
เป๊ปซี่ ลากรถให้น้อยรถติด
ถอยมา มานี่มา มามา มามามา
ว่าจะเอาแรงเป๊ปซี่ลาก10 ล้อเป็นไหมครับ
ไม่เป็นครับเฮาเฮา แบบสี่ลาก10 ล้อไม่เป็นครับ
โอ้ โชคโชคโอ้สบายใจแล้วครับ
เช้าเลยครับ
น้ำเช้าๆนี้สบายใจเลยครับ ไอพี่พานำโชคกับแม่คำหมื่นนะครับนี่
รถติดแล้วครับ
รถติดครับผม
เอาแล้วงานไปเจ้าเลย เอาเป๊ปซี่ทำงานหน่อยเร็ว
ว่าจะเอาเป๊ปซี่ มาลากรถนี่
ล่างไม่เป็นเลยครับ รับลงไม่ได้โชว์ รับลง
โอ้ยลงลง
นั่งลง
โอ้ยโอ้ย
รับเรื่องรับลงรับลง
โอ้ยอุ้ยหน้าโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เอาลงลง เอาลงมา
คุณจะล้างช้างหรือคุณจะทำอะไรครับ
เอาลงโอ้ย
เอาไม่กลับบ้านแล้วครับ เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา เล่นแล้วเล่นแล้ว
มาคุยตัวจริงเราไว้ไหม
<laughs>
ก่อนจริงไหม
เอาแต่เช้าแล้วครับ
ก่อนจริงไหม
แม่พังคำหมื่นนี่คึกแต่เช้าเลยนะครับนี่คึกอะไรครับ เอื้อ เอื้อ
อะไรอย่างงี้
เอื้อมาดิ มันกลับบ้านแล้วครับ
ดูให้ยังผิดตัว
โอ้ โอ้
ไม่สอนอะไรเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทำอะไรคะพี่ควาน เกิดอะไรขึ้น
คนเขากลับบ้านกันหมดแล้วเหลือแต่ผมยังไม่ได้กลับ
เพราะอะไรคะ
รถติดครับรถติด
รถติดลมนะคะ ตอนนี้ควานช้างเราเตรียมตัวกันหมดทุกคนแล้ว แต่ว่าพี่ควานหมายของเรารถยังติดลมอยู่นะคะ รอรถจาก พี่ทหาร มา ดันขึ้นมาลากขึ้นนะคะโดยใช้โซ่ช้าง นี่ช้างก็จะกินอาหารรอแบบนี้นะคะ กลับบ้านแล้วตื่นเต้นมาก ทั้งควานทั้งช้าง โอ้ยนี่ดู ลูกชายควานช้างก็ขึ้นไปนะคะ ที สวัสดีครับก่อน จะไปไหน ไปงานช้างตื่นเต้นนะคะส่วนน้องที ขี่ช้างพังน้องนิ่มนะคะกับคุณพ่อ ดีใจนะคะงานช้างปีละครั้ง ควานหมายของเรายังติดลมอยู่ จะขึ้นไหมเนาะวันนี้จะได้กลับกับเขาไหม ตอนนี้ก็เอาโซ่นะคะโซ่ช้าง มา พ่วงกับรถแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็รอรถพี่ทหาร
ครับ
มาลากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะรถกวยไอเตียงติดลมช่วยด้วยค่ะ ปานหมาจะทำยังไงดี
กลับกันหมดแล้วครับ
โอ้จะเข้าสนามทันไหม นาทีเร่งด่วนนะคะ เดี๋ยวเขาจะปิดทางเข้านะคะเนี่ย รถใหญ่ด้วย
เขาได้เข้าปะเนี่ยผมยังไม่รู้เลย
โอ้เนาะน่าสงสารจังเลย คนอื่นเข้าไปกันหมดแล้ว ในช่องกวยอาเจียงช่องเดียวนะคะ
ไอ้แซมสันขวัญเมืองทองคำไปหมดแล้วครับ
รถก็ยังไม่มาสักทีจะทันเวลาซ้อมไหมน้อนี่ ทันเวลาแสดงจริงไหมเอ่ย โซ่ยาวมากเลยค่ะ โซ่ช้างใครคะพี่ควาน
โซ่ช้างเพื่อนผมเองครับ ถ้าขาดนี่ต้องซื้อใช้เขานะครับ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เส้นเท่าไหร่คะ หลายตังค์อยู่นะโซ่ช้างเนี่ย
ถ้าขาดนี่ได้ซื้อใช้เขาแน่เลยครับ
นี่รถกวยอาเจียงติดลมนะคะ
ก็สภาพนี่ก็ จากคึกคืนนี่หายหมดแล้วนะครับนี่สภาพแล้วรอบๆ
ติด ดูนะคะเก็บเลี่ยมหมดแล้ว
ของนู้นก็เป๊ปซี่กำลัง เตรียมของเก็บของขึ้นรถครับ ฝั่งทางนู้นไกลๆนู่นครับ
แดดส่องค่ะพี่ควาน แดดเข้า
บรรยากาศยามเช้าๆครับ
ตื่นเต้นกันมากนะคะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ สนาม ค่ายทหารนะคะ แถวนี้คือบริเวณที่พัก ของช้างหลังจาก ที่พักกันอยู่ค่ายทหารกันประมาณ1อาทิตย์เต็มๆนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์เราจะกลับบ้าน แล้วจะเคลื่อนรถนะคะเป็นรถบรรทุก10ล้อของช่องกวยอาเจียงติดลมนะคะ กลับบ้านไม่ได้ พึ่งคนแล้วนะคะ ทีนี้ก็ยังไม่ได้ต้องพึ่งรถ ที่ทหาร เป็นรถแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอดู ว่า จะขึ้นกันแบบไหนช่วยกันแบบไหน ข้างหน้าครับที่ทหาร หลังจากที่ใช้แรงที่ควาน ดึงรถ ช่วยกันดันรถนะคะไม่ได้ ต้องใช้รถ ทหารนะคะนายทหาร เรารอดูว่า
ก็
จะขึ้นไหมนะคะ
ทางนู้นให้กำลังใจครับหนุ่มยืนให้กำลังใจไกลๆ
พี่น้องชาวช้างเรายังไม่ไปนะคะรอให้กำลังใจ รถช่องกวยอาเจียงอยู่นะคะ ยังรอกันไปพร้อมกันอยู่ด้วยกันนะคะความสามัคคี เนี่ยคือควานช้างของ หมู่บ้านช้างนะคะสามัคคีกันมากมีอะไรก็ช่วยเหลือกันทุกงาน นี่นะคะ น่าจะขึ้นได้นะคะ รถทหารใหญ่มากนะคะ รถใหญ่ดันรถใหญ่ ไม่ฝนนะคะ แต่ว่ามี พื้นที่ตรงนี้เคย แฉะมาก่อนนะคะ ก็เลยติดลมที่เพลาหลัง ล้อหลัง จะขึ้นไหม น่าจะขึ้นนะคะ พ่วงกันไปนะคะ ขอให้ขึ้นนะคะ ขอให้ขึ้นได้ทันงานนะคะ เพราะว่า สักพักงานแสดงจริงก็จะเริ่มแล้ว อ้าว ขึ้นไหม ทะเบียนนะคะ 812779 นะคะ ทะเบียนรถ10 ล้อของช่องเกวียน ไม่ขึ้นนะคะ ยัง จะติดเข้าไปใหญ่นะคะ ตาบจีวะ
ไปบ่ รถฟรีบ่ เดี๋ยว ก็ขับเคลื่อนก่อน สี่ล้อก่อน
ขอให้ขึ้นให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ควานหมายด้วย รถทหารลากรถช้าง เป็นยังไง อ๋อขอให้ขึ้นได้ ติดอย่างเดียวเลยค่ะไม่ยอมไปเลย ทำยังไงดีเนาะเนี่ย ขึ้นได้ไหมเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ขอให้ขึ้นได้ด้วยเถิดนะคะ ลูกหลานมาขออาศัยอยู่เท่านั้น ขอให้รถขึ้นได้ด้วย ตอนนี้หลังจากที่ พ่วงด้านหน้านะคะไม่ได้ ลองมาเปลี่ยน เป็นพ่วงด้านหลังดึงจากด้านหลังดู ว่าจะ ดันขึ้นได้ไหม
เกาะตัวที่แข็ง
ข้างหน้าดันขึ้นไม่ได้นะคะ
เกาะคานอะไรแข็ง
ต้องพ่วงที่ด้านหลังดูนะคะ
มันค่อยกระชากค่อยปล่อยไปเรื่อยๆ
นี้ลองดึงด้านหลังนะคะโอ๊ย โอ๊ยขาด ไม่ได้เลยค่ะ ดึงเป็นครั้งที่4แล้วนะคะ เบาๆนะคะ ฝาท้ายหลุดนะคะ เอา ลุ้นกันว่าจะขึ้นไหมคะรอบนี้ เอา ได้ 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 พอ ได้แล้วนะคะ โอ้ขึ้นแล้วนะคะต้องดึงหลายรอบมากเลย สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง กวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบนะคะ ภารกิจรถติดลม จะเดินทางไปแสดงช้าง ก็รถติดลมนะคะ พี่น้องชาวช้างไปกันหมดแล้ว ขอบคุณพี่ๆทหารนะคะจากค่ายวิวัฒน์โยธิน เอ้า นึกว่าได้แล้วยังติดอีก ยังไม่เสร็จนะคะนึกว่าเสร็จแล้ว ยังติดต่ออีกโอ้ จะทันงานเขาไหมเนี่ย
ไปเจอตรงนั้นก็เสร็จอีกแน่ ที่ทาน ตรงนั้นก็เสร็จอีก มองทางนี้ได้ไหม
ยังติดอีกนะคะนึกว่าจะผ่านแล้ว
ให้หันไปตรงนี้ด้วยครับผมจะถอยตาม
รอบที่5แล้วนะคะ จำทะเบียนไว้ดีนะคะเนี่ยเผื่อใครจะมีโชคกับ ช่องกวยอาเจียง เดี๋ยว เออ โอ้ยเนาะกว่าจะได้ พอละบอ พอ
พุ่งอยู่เลยยาวอยู่เลย
ค่ะตอนนี้รถ
ขึ้นได้แล้ว
ช่องกวยเจียงเราขึ้นมาได้จาก
คุณทหารครับ
ที่พักแล้วนะคะขอบคุณพี่ทหารนะคะจากค่าย
ครับ วิรวัฒน์โยธินครับ
วีรวัฒน์โยธิน
ก็ขอบคุณก็ให้ที่พัก ช้าง อย่างดีแล้วครับมีน้ำมี
ค่ะสะดวกสบาย
อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ
ก็ช่วยเหลือทุกอย่าง
ครับผมช่วยเหลือทุกอย่างครับ
มีเหตุอะไรก็บอกพี่ทหาร
บอกได้ครับ
พร้อมช่วยเสมอนะคะ
ครับผมก็
นี่ทันไหมคะ ทันงานไหม
ไม่รู้ครับ <laughs> รอดูครับว่าจะทัน
จะรีบไปให้เร็วที่สุดเนาะ
ครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ